สวัสดีครับ ผมช่องคนมักปลา channel ครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศ จากการตกปลาชะโด มาตกปลาแบบ หน้าดินครับใส่ตะกร้อ เหยื่อขนมปังผสมห้ำ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับ ในการตกหน้าดินแบบใส่ตะกร้อ ไม่ค่อยตกจักเถื่อ ตกแต่ปลาชะโด สำหรับหมายที่ตกอยู่นี่เป็นแม่น้ำมูลครับ เป็นทาทรายเก่า น้ำมองนี้ก็เลิก หาว่าเคิงครับ ผมไปวัดมาแล้วครับเอาก้อนหินผูกใส่เสียกเราก็ทิ่มลงไปแล้วก็ว่ามือว่าเบิ้ง ได้หาว่าเคิง ก็ถือว่าน้ำเลิกพอสมควรครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับว่า น้ำเลิกๆนี่ตกปลาด้วยตะกร้อหนาดินเหยื่อขนมปังผสมห้ำสูตรไผ่เขียวนี่ สิมีปลามากินบ่ เดี๋ยวมาติดตามเลยครับ สำหรับเบ็ดที่เอามา ตกมือนี้ก็เอามาสองขั้นครับสองหลัง เดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งครับว่า น้ำมูลลึกๆนี่ สิมีปลามากินเบ็ดบ่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมมาตกปลาชะโด อยู่บ่อนนี้ล่ะครับ ตกทั้งเงียจริงเงียปลอมตกทั้งหนาดิน ตีทั้ง เงียกิ่ง ลาก พวกปลาไหลพวกกบ ตีทั้งเงียปลอม สารพัดเงียปลอมเพราะว่าที่เป็นกบกระโดดกบเตะอันใดตอนใดหมดทุกอย่าง ตีหนาดินอกไก่ตับไก่สารพัด ผมมา ตกอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งเต็มๆบ่ได้ปลาโดพ่อโตครับ บ่ได้ขีบจักขีบ หนึ่งอาทิตย์ผ่านมา ทั้งๆที่ปลาชะโดมันก็ขึ้นอยู่ ผมก็แปลกใจคือกันว่าแม่น้ำมูลเนี่ยปลาชะโดมันเป็นหยังจังบ่กินเบ็ด ที่ผมเคยได้มาผมบ่เคยได้จากในแม่น้ำมูลเลยนะครับปลาชะโด ผมได้แต่จากน้ำห้วยหนองคลองบึง ที่เป็นแยกออกไปจากมูล ที่เป็นแม่น้ำสาขาที่แยกออกไปจาก ลำแม่น้ำมูล ในลำของแม่น้ำมูลแท้ๆเนี่ยผมบ่เคยได้เลย ผมก็บ่รู้ว่าโดยสาเหตุใดปลาในแม่น้ำมูลแท้ๆเนี่ยมันจังบ่กินเบ็ด ปลาชะโด มื้อนี้ผมเลยมาเปลี่ยน ล่องตกหน้าดินแบบใส่ตะกร้อเหยื่อขนมปังผสมห้ำเบิ่งว่ามันสิมีปลา ซุ่มปลาเก็ดปลา ตะเพียนปลา จอกปลา อิหยังนั่นมากินบ่ เดี๋ยวติดตามลุ้นนำกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้หรือสิแห้ว